หวงกระดูกไก่ <laughs> เอ้ยกัดกันเองเลยวันนี้ <laughs> แบ่งหมู่แหน่ มาแบ่งหมู่แหน่บ่ แบ่งแบ่งกูแหน่แบ่งกูแหน่ แบ่งกูแหน่นะ มากูตัดเครื่องให้ซะ มา โอ้ยสวมมึงเลย มา เดี๋ยวสีกให้บ่ต้องแย่งกัน เอา เคยกินนำกันอยู่จั่งซี้ เออใส่กัน เดี๋ยว ตามมา ตามมาเร็วเร็วเร็ว ตามมาเร็ว ได้ละมีด กระดูกไก่อันเดียว เดี๋ยว ได้ละมา เอาเร็ว เอา ไปคนละอันหนีบัดนี้ แย่งกันอยู่หั่นล่ะ นี่ก็แย่งกัน แบ่งกันกินตัว